มื้อนี้เราเอาสายสาเนิบมาขึ้นครับ ให้ผู้เฒ่าฟังม่วนๆ เดี๋ยวปล่อยขึ้นคามือเลย ซัดขึ้นเลยครับ แต่ว่า ดึงหางมาก่อนครับ หางมันยาว เดี๋ยวดึงหางก่อนครับ เราสิจับซัดขึ้นเลยครับ สนูคันสองเมตรนะครับผม ว่าวเมตรแปดสิบครับ สีมีลม สีมีลมซัดขึ้นบ่ เดี๋ยว รอลมครับ ลมมาแล้ว แต่บ่แห้งปานใด ไป ไปแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงกัน เดี๋ยวไปฟังเสียงเสียอาจจะเบิ่งฟัง อาจจะฟังครับฟังคุณ มาฟังเสียงสนูสายสาเนิบครับ มันสิดังแบบนี้แหละครับ ดังด้วยใจสิขาด <laughs> แต่ว่าแต่ว่าก็ ม่วนครับฟังแบบสบายๆผู้เฒ่ามาก มีว่าวอีกตัวหนึ่งครับ ดับสนูไว้ มีสนูติดอยู่ทั้งวาวอยู่ครับ แต่ว่า เอาปลดคันสนูไอ้ปลดบาสนูลง ให้ให้ใบมันบ่ตึงครับบ่ให้มันดัง ขึ้นสองตัวครับ แต่ว่าฟังตัวเดียว ตอนนี้ลม ลมยังบ่บ่แรงปานใด ดึกๆมานี่ดังดังแรงคัก บ่รู้ว่าสิได้ยินเสียงบ่ครับ แต่ว่าผมได้ยินดังแรงอยู่ อันนี้ลองเฮ็ดแบบสูตรสมัยโบราณเบิ่งก่อนเบิ่งครับเป็นแบบ สูตรทิ่มถ้วยเนาะครับ เดี๋ยวลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด นะครับก็ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ดังม่วนผู้เฒ่าก็มาชมอยู่ว่ามันม่วนครับผม ครับ ตอนนี้ลมเริ่มอ่อนลงมา แต่ว่าลมแรงแรงลมเทิง ลมเทิงอ่อน ลมอ่อนล่ะ ก็สิดังสอดแจ้งครับ เดี๋ยว เอาไว้สักเรื่องครับเข้าบ้านก่อน ครับ เอาไปหากินเขากันครับผม เออยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง YouTube สนูสูตรหัวโล้นเนี่ยนะครับผมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะครับในสร้างคลิป ผลิตผลงานดีๆออกมาให้เบิ่งฟังนะครับเด้อ สำหรับสนูอีสานบ้านเฮานะครับผม ผมก็เฮ็ดหลายทำนองหลายเสียงครับเสียงสาเสียงไวแล้วแต่ นะครับผมก็พยายามฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ฝึกไปเพื่อที่จะให้ มีเสียงสนูม่วนๆ มาให้พี่น้องชาวว่าวเฮาได้ฟังกันนะครับผม แล้วก็ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ